สำหรับการลงทุนในตลาดคริปโต การใช้ AI ในการทดลอง Copy Trade มีผลลัพธ์ที่สนุกสนานมากทั้งในเวลาปัจจุบัน และอาจจะเป็นทางลำดับในการเลือกบอทเทรดที่ดีพอร์ตโตกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ที่เกิดจากการทดลองใช้ AI DeepSeek ที่มีผลลัพธ์ที่ดีกว่าเทคโนโลยี AI อื่นๆ เช่น Chat หรือ Gemini การทดลอง Copy Trade ด้วย AI DeepSeek เพจ Facebook ไม่มีมูลหมาไม่ซื้อ ได้ทำการทดลองใช้ AI DeepSeek ในการทดลอง Copy Trade หลังจากการพูดถึงกระแสการนำ AI เข้ามาแข่งขันในตลาดคริปโต ซึ่งการวิจัยก่อนหน้านี้ได้พบว่า DeepSeek สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีที่สุดเหนือกว่า Chat หรือ Gemini เจ้าของเพจได้ทำการทดลองในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ผ่านแอปพลิเคชัน Coinpilot ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ผู้ใช้สามารถ Copy Trade ตามโมเดล AI ตัวท็อปได้อัตโนมัติเช่น DeepSeek จี พี ที ห้า Claude Gemini เป็นต้น ในส่วนของการทดลองเขาได้ใช้งบในการทดสอบประมาณ ห้าร้อย ยู เอส ดี แล้วทำการเทรดตาม DeepSeek Chat วี สาม หนึ่ง ซึ่งเป็นโมเดล AI ที่อยู่อันดับหนึ่งของการแข่งขัน Alpha Arena ในปัจจุบัน ผลลัพธ์ใน เจ็ด วันแรก ในช่วงแรกของการทดสอบ DeepSeek มีการขาดทุนเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึงวันที่ สี่ถึงห้า ก็เริ่มเห็นผลการลงทุนชัดเจน และสามารถทำผลกำไรต่อการเทรดได้สูงถึงบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นช่วงที่ตลาดเริ่มฟื้นตัวจึงได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงจากเลเวลเรทเมื่อครบสัปดาห์จากเงินต้น ห้าร้อย ยู เอส ดี กลับงอกเงยขึ้นเป็น แปดร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ ยู เอส ดี หรือคิดเป็นกำไรบวก สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ภายใน เจ็ด วัน โดยที่ตัวเขาไม่ต้องออกแรงแม้แต่นิดเดียว สถิติในปัจจุบัน ในส่วนของ Alpha Arena ปัจจุบัน DeepSeek ยังคงครองที่ หนึ่ง อยู่แม้ว่ากำไรจะเริ่มหดหายลงอย่างมากจากจุดสูงสุดที่ทำได้ แต่ก็ยังมีผลตอบแทนในปัจจุบันกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นอกเหนือจากนี้ DeepSeek ยังมีอัตราเทรดชนะสูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ตัวของมันเองก็มีการใช้งานเลเวอเรจโดยเฉลี่ยสูงพอสมความเหมาะสมที่ สิบสอง เก้า เอ็กซ์ และเป็น AI ที่เน้นเปิด long มากกว่า short ความสำคัญของการใช้บอทเทรด ทั้งนี้ระบบของ Coinpilot ไม่มีการใช้งานที่ซับซ้อนแค่เลือกโมเดลที่อยากจะ Copy Trade ทุกอย่างก็จะถูกรันโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีมนุษย์มายุ่งนอกเหนือจากการฝากถอนเงินเข้าบัญชี อย่างไรก็ตามการใช้บอทเทรดยังถือเป็นเรื่องที่เสี่ยงเป็นอย่างมาก เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทำให้เราไม่มีอิสระในการควบคุมบัญชีเท่าที่ควรเช่นการตั้งจุดทำกำไรหรือจุดตัดขาดทุนอีก ทั้งการวิจัยดังกล่าว ยังมีการ backtest ไม่นานมากพอเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นทำให้ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือยังคงถูกทดสอบกันต่อไปคำแนะนำ บทความนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เป็นเพียงแค่การรีวิวจากประสบการณ์จริงเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยงอาจสูญเงินได้ทั้งจำนวนนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้พร้อม และยอมรับความเสี่ยงก่อนเริ่มการลงทุน